ประคอง บางสันมันสิเบียดแม่นว่า ที่นี่ว่า ถ้าเอาเนี่ยใส่ปั๊บเนี่ยไม้ทุกตัวพอใส่ใส่เข้าไปปั๊บตั้งไว้เลย อ่าเวลาเวลามัน เวลามันตัดเนี่ย ให้มันตัดอยู่ประมาณ เสร็จปั๊บ เราเล็งไปเลย มันมันก็จะเหมือนเหมือนกับรถไป เนี่ยเนาะตัวไหนบ่ได้ใส่มันก็ตัดลงมา ตัดลงมา ทีนี้เวลาตัวไหนเว้าปั๊บมันก็เปิด ปึ๊บให้เวลาตัวไหนเว้าปึ๊บ ตัวไหนบ่ได้เว้าก็มันก็ลดลงให้
มันบ่คือตัวนี้
มันบ่คือตัวนี้ตัวนี้มันปิดปั๊บโหลดเดียวปิดบ่มีเสียงเขาเลยแต่อันนี้เท่ากับรถสไลด์ซื่อๆนี่ เข้าใจบ่
ตัวนี้เขามีสองส่วนปะ
อ๋อตัวนี้ครับ มีสองตัวครับ
เออเนี่ยมาคุมไม้เนี่ย
ตัวนึงไปซ่อม
เอาเอาให้หัวหน้าไปซ่อม
นะ ที่นี่
เออ
สมัยนั้นที่ว่าคอยเฮ็ดไว้ให้เนี่ยบักตีเป็นคนมิกบักตีนั่งรับสบายเลย ตั้งไว้ เขามาเล่นเนี่ยดังทุกตัว <laughs> ตัวยันไปสุด อาศัยไอ้ตัวนี้มันคุมแทน เออ